สำหรับใครที่พลาดงาน The Standard Economic Forum 2023 โอกาสสุดท้ายของคุณครับ เราเปิดจำหน่ายบัตรรับชมย้อนหลังแล้ววันนี้ ชมย้อนหลังออนไลน์ได้ทุกที่ทั่วโลก ดูย้อนหลังได้นานถึง 6 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2566 ถึง 31 พฤษภาคม 2567 รับสรุปเนื้อหา Visual Summary ทุกเวที ราคาพิเศษ 2,500 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น ซื้อบัตรย้อนหลังได้ที่ 10 Event หรือสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยครับ
You're listening to the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears. The Money Case by The Money Coach. Real money, real people, real problems.
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Money Case by The Money Coach กับน้ำธนทรกาญจนิสากรและโค้ชหนุ่มจักรพงศ์เดี๋ยวนะเพราะว่าไม่ใช่เพราะมีคนเคยบอกว่าอะไรนะจักรพันธ์เมฆพงศ์เอ้ยจักรพงศ์เมธพั
<laughs> <laughs> สลับกัน <laughs> ถูกแล้ว
นธ์
เวลาเขาหายไปไม่อัดนี่เขาไปหามุกอะไรมาเนาะแล้วก็แบบเนาะ
ใช่ เพราะว่าบางทีนะไปอ่านคอมเมนต์เขาบอกอยากให้เปิดโค้ชหนุ่มว่าจักร
พันเมธพงศ์อ๋อสลับบ้าง
พันธ์เมฆพงศ์บ้าง อะไรอย่างนี้นี่ทำตามใจแฟนคลับ
สลับบ้างนะครับ โอ้นะพบกันอีกแล้ววันเช้าวันจันทร์แบบนี้
ใช่ค่ะ
เช้าวันจันทร์วันนี้เป็นวันที่ผมมีเรียกว่าปฏิญาณกับตัวเองเลย
ปฏิญาณว่า
เห็นชื่อตอนแล้ววันนี้ผมถอย
ถอยถึงกับถอย
ผมไม่สามารถเป็นกูรูในวันนี้ได้ ผมต้องให้น้องสาวคนนี้เป็นกูรูแทน
<laughs> เพราะวันนี้หัวข้อของเรานั่นก็คือ
ครับ
แนวคิดการใช้บัตรเครดิตแบบไม่ติดกับดัก ทำไมล่ะพี่หนุ่ม
เพราะว่า
<laughs>
โห เพิ่งมาปีนี้ละมั้งที่พี่มีบัตรเป็นแบบเพิ่งมาเป็น3ใบอ่ะก่อนหน้านี้พี่ใช้บัตรใบเดียวมาตลอด
ค่ะ 3 ใบ บัตรเครดิตใบเดียว
เหตุผลมีข้อเดียวเลยไม่ใช่ว่าธนาคารนี้เขาสิทธิประโยชน์เยอะแยะอะไรงี้ไม่เลย
อา ค่ะ ค่ะเป็นยังไงคะ
พี่กลัวตัวเองจำไม่ได้
อา
ว่าไอ้ใบนี้มันต้องคืนวันที่15ใบนี้คืน20ก็ใช้ใบเดียวมาตลอด
ค่ะ
แล้วเพิ่งมาได้2ใบเพิ่มขึ้นมาจากใบหนึ่งเนี่ยเราซื้อกองทุนบ่อยๆ
อ๋อ
เขาก็บอกว่าจะได้ไม่ต้องพกเงินมาเดี๋ยวเขาทำเรื่องตัดบัตรอะไรอย่างเงี้ยก็ โดนทำโดยที่แบบใบนั้นเนี่ยเอาไว้ใช้ตอนธันวาอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือไว้ซื้อแบบพวกลดหย่อนภาษีอา
ปกติเราก็ซื้อ RMF ทุกเดือนอยู่แล้วเฉลี่ยอยู่แล้วแล้วปลายปีก็อาจจะแบบขาดเหลือเท่าไหร่ก็เติมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า
ค่ะ เติมค่ะ
จะได้ไม่ต้องโอนเงินค่ะอาจารย์ก็ไปโอนเงินวันเดือนมกราเนี่ยก็ได้มา1อัน
อา ค่ะ
จากนั้นอีกอันหนึ่งก็ได้มาจากการที่ไปซื้อเสื้อบอล
อาไปซื้อเสื้อบอล
เสื้อฟุตบอลของจริงนี่ประมาณ 2,000 กว่าบาทตัวนึงนะเราไปซื้อตอนนั้น3ตัวซื้อให้ลูกอะ
ค่ะ
6,000 อะไรเงี้ยแล้วน้องก็บอกว่า ทำบัตรกับเราเถอะค่ะมันจะได้ลดโอ้โหมันลดเยอะจริงๆลดเยอะจริงๆแต่ก็แบบโอ้โหไม่ไหวละ3ใบก็มึนละ
อืม ค่ะ
ต้องคอยมาตอนนี้ต้องทำเตือนในเนี้ยเป็น notification อะ
ในแต่ละเดือน
วันนี้ต้องจ่ายบัตรนี้วันนี้โอ้โหรู้สึกว่าแค่จาก1ใบเปลี่ยนเป็น3ใบชีวิตวุ่นวาย
ค่ะ อืม
แต่พอได้มาฟัง
ค่ะ
นะฮะบุคคลที่เป็น co-host กับผมมาตลอดคุณน้ำไฟแนนซ์เนี่ย
<laughs> ค่ะ
เราบ่นเรื่อง3บัตรของเรา3 ใบของเรา
ครับ
เธอตอบกลับมาว่าเธอมีบัตรกี่ใบ
10ใบค่ะ <laughs> 10ใบแล้วมีบัตรเครดิต 10 ใบ
<laughs> โอ้ยกรีดมาอย่างกับพัดอะอย่างกับลำพัดอะ
อย่างงี้เลย
มีบัตร
ประมาณนี้
พี่ว่าสัก10ใบนี่มันเกือบครบแล้วนะ
ก็เกือบครบ
โอ้
เกือบครบเกือบครบ
มีความมุ่งหวังที่จะให้ครบไหม
คือเอาจริงๆไหมพี่หนุ่มคือน้ำอะรู้สึกว่าก็เคยมีความรู้สึกว่าอยากให้ได้ครบ
เออ
เพราะบางทีเราไปห้างหรือเราไปแบบสถานที่หรือไปโรงพยาบาลหรือนู่นนี่นั่น
เออ
แล้วบางทีเขาจะบอกว่าเออมีบัตรใบนี้ไหมแล้วบางทีสมมุติว่าเอออันนี้เราไม่มีหรือบางบัตรไอ้ตัวนี้มันมีโพรโมชันพิเศษบางอย่างแล้วเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ เคยเห็นมันจะได้อะไรพิเศษนะ
อา เราก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากจะมีให้ครบแต่ว่าพอณปัจจุบันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเค10ใบเนี่ยคือพอแล้ว
โอ้ พอช้าเนาะ <laughs> แต่วันนี้ต้องมาคุยกันไงว่าบริหารจัดการยังไงเนอะ
<chuckles> คือพอแล้ว <chuckles> พอแล้วพอแล้ว ใช่เดี๋ยวนะมาคุยกัน แต่คือน้ำจะต้องพูดเปิดให้ตั้งแต่แรกก่อนว่าถึงแม้ว่าน้ำจะมีบัตรเครดิตเนี่ย10ใบ
อืม
แต่น้ำไม่เคยจ่ายขั้นต่ำ
อือหือ
น้ำไม่เคยเป็นหนี้บัตรเครดิต
เออ
นะคะแล้วก็จ่ายครบจ่ายเต็มทุกใบนะคะ
โอ้โหตบด้วยขิงนะ
ตอนนี้ต้องปรบมือ ตอนนี้ต้องปรบมือให้กับน้ำนะคะ
อันนี้โอเค
แล้วไม่ได้ว่าเพิ่งเป็นนะคือน้ำแบบหมายถึงว่าคือมีวินัยทางการเงินแบบนี้สม่ำเสมอ
คือไม่ได้จ่ายขั้นต่ำ
ไม่ได้จ่ายขั้นต่ำ
ไม่ได้มีคงค้างใดๆ
ไม่มีคงค้างใดๆไม่ได้มีผ่อนไม่ได้แบบว่าคิดดอก
ไอ้ยะ เรียกว่า ทุกบัตรทุกใบเนี่ยมันคือการจัดสรรว่าเฮ้ยใบนี้ซื้อที่นี่แล้วจะได้
ใช่
เล็กน้อย
เท่าไรใช่
มีแต้มมี cashback มีของแลกเป็นสองสมนาคุณอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่แล้วก็มีการบันทึกด้วย
อือหือโอ้โหเฮ้ยเอาไว้เฮ้ย
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวไม่เชื่อ หมายถึงว่ามีการบันทึก
อือหือ
ว่าเดี๋ยวบางคนก็จะบอกว่าเออเนี่ยน้ำก็อันนี้เปิดให้ดูได้นะคะก็จะแบบมีการบันทึกประมาณว่าแต่ละใบเนี่ยต้องรูดขั้นต่ำเท่าไรถึงจะไม่เสียค่าธรรมเนียมหรือใบไหนไม่เสียค่าธรรมเนียมวงเงินน่ะมีเท่าไร
อือฮะ อือฮะ เนี่ยดูวันเด
แล้วใช่
17 11 15 23 22 5แล้วจำไหวยังไงอ่ะ
ใช่ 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 น้ำอะจะเขียนด้วยว่าวันสรุปยอดของแต่ละเดือนน่ะคือวันที่เท่าไร
นี่พูดมานี่มันไม่ตรงกันเลยนะ 6-7 วันเลยนะ
ใช่แล้วก็วันที่ต้องจ่ายเงินน่ะอยู่ที่เท่าไร
เนี่ย2 5
ใช่เท่าไร
7 13 16
ค่ะ
20 22
ใช่ก็คือจ่ายทุกวันไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ๆแล้วพี่หนุ่มเห็นเส้นสีดำไหมที่น้ำทำอะ
เส้นสีดำใช่ใช่คืออะไรอ่ะ
คือน้ำทำว่าช่วงไหนที่น้ำได้รับแบบเงินเดือน ก็คือก่อนเงินเดือนออกกับหลังเงินเดือนออก
โอ
อะไรอย่างเงี้ยคือ้น้ำมีการบันทึกแบบนี้
ไอ้ยามีเทคนิค
ใช่
มีเทคนิค
แล้วก็จริงๆก็จะมีข้างหลังอีกว่าจ่ายกับบัญชีไหนอะไรเงี้ยคือเอาง่ายๆว่าวันนี้ที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ได้มีเจตนาขิงแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นการ
ไปเยอะแล้วล่ะ
เป็นการบอกวิธีการใช้บัตรเครดิตอย่างไม่ติดกับดักแล้วกัน
เออ
ประมาณนี้ถือว่าได้มาแบ่งปันกัน
อันดับแรกก่อนอยากจะคุยเรื่องบัตรเครดิตก่อนนะจริงๆแล้วบัตรเครดิตเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่บัตรที่ไปรูดก่อนแล้วผ่อนทีหลัง
ค่ะ
แต่ว่าโดยกลไกการเก็บเงินเขาเป็นอย่างนั้นแต่โดยหลักจริงๆเนี่ยมันคือบัตรที่เรา มีไว้เพื่อที่เราจะไม่ต้องพกเงินสดจำนวนเยอะๆนะเชื่อว่าอีกหน่อยคนไทยจะได้มีพกบัตรเครดิตกันเยอะขึ้นแหละ
ใช่ ค่ะ
นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการจ่ายเงินทางดิจิทัลต่างๆมันก็จะง่ายใช่ไหมแต่ต้องบอกว่ามันเกิดมาเพื่อที่เราจะไม่ต้องพกเงินสดจำนวนมากๆนะ
อืม
รูดซื้อของไปโดยหลักแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถูกต้องที่สุดคือรูดปุ๊บเหมือนน้ำทำเลยก็คือจ่ายเต็มจำนวน
อืม
เราใช้บัตรเครดิตไป 8,000 นั่นหมายความว่าเราต้องรู้ว่าตั้งแต่แรกว่าเราจ่าย 8,000 ได้
ใช่
ถ้าเรารูด 8,000 จ่าย 8,000 โอ้โหสิ่งที่เราจะได้ก็คือแต้มสะสมนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด
แต้มเยอะ ใช่ค่ะ
และถ้าเราจ่ายเต็ม จะไม่มีการคิดดอกเบี้ย
ถูกต้อง
นะฮะไอ้ที่มันรูปแบบของเขาคือที่บอกว่ารูดไปก่อนจ่ายทีหลังเนี่ยก็มันเป็นลักษณะของการที่เรียกว่า
ถูกต้อง
ออกเงินสดให้เราไปก่อนถูกไหมแล้วเราก็มาเคลียร์คืนซึ่งระยะเวลาก็มีทั้ง45วัน55วัน
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าคนใช้เป็นใช้ถูกรูดและจ่ายคืนเต็มจำนวนอันนี้จะเป็นประโยชน์สูงสุด
คือบัตรเครดิตเนี่ยต้องระมัดระวังมากๆนะคะเพราะว่ามันมีทั้งคุณแล้วก็โทษซึ่งโทษของบัตรเครดิตมันก็เลยออกมาเป็นคุณให้กับใครบางคนที่ใช้บัตรเครดิตได้เหมือนเช่นสมมุติว่าน้ำเลยบอกว่าเฮ้ยวันเนี้ยน้ำได้
ครับ
cashback นู่นนี่นั่นเฮ้ยบางทีทำไมบัตรแต่ละบัตรให้มาเยอะจังเป็นเพราะว่ามันก็อาจจะมีใครบางคนที่เขาเรียกว่าไม่ได้มีวินัยทางการเงินแล้วอาจจะเสียดอกเบี้ยซึ่งตรงนี้ก็คือถือมาเป็นกำไรของธนาคารหรือเจ้าของบัตรแล้วก็ออกมาสิทธิประโยชน์ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่อยากจะเป็นบุคคลที่เสียประโยชน์แบบนี้นั่นหมายความว่าเราก็ต้องใช้บัตรเครดิตเนี่ยให้เป็นแล้วก็ให้ถูกต้องด้วย
เพราะฉะนั้น ด้วยเพื่อความสะดวกสบายนะด้วยเพื่อความ
ค่ะ
ที่เราความปลอดภัยที่ไม่ต้องพกเงินสดเนี่ยเล่าเรื่องตรงนี้ให้ฟังนิดนึงให้เห็นภาพนะครับสมมติว่าถ้าเรารูดบัตรเครดิตไปใช้เนี่ยนะครับ 4,000 5,000 10,000 อะไรไม่รู้ในเดือนนั้น โจทย์ที่ดีที่สุดก็คือการที่เราคิดก่อนว่าเราสามารถคืนได้ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามันจ่ายกับความอยากหรือความต้องการอะไรของเราทั้งหมดเนี่ยบางทีเราไม่มีคืน
ค่ะ
ถ้าเราจ่ายคืนเต็มจำนวนจะไม่มีการคิดดอกเบี้ยเลยแต่ถ้าจ่ายไม่เต็ม
อืม
ระบบการคิดดอกเบี้ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะความหมายคือยกตัวอย่างเช่นสมมุติเรารูดบัตรเครดิตไป 10,000 บาท
ค่ะ
นะครับ ถ้าเกิดถึงเวลาเขาเรียกเก็บเงิน 10,000 บาทแล้วเราจ่ายเต็ม 10,000 บาทตรงนี้ จะไม่มีการคิดดอกเบี้ยเลยแม้แต่สตางค์เดียวเลยนะ
บัตรไม่คิดเลยอา
แต่ถ้าเกิดปรากฏว่ารูดเป็น 10,000 แล้วถึงวันชำระ เราจ่ายเขาไม่ได้
อืม
เราจ่ายได้แค่ขั้นต่ำนะครับเอาขั้นต่ำสมมุติว่าเอาปัจจุบันแล้วกันขั้นต่ำอยู่ที่
ค่ะ
5% เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็น8แล้วก็10แล้วเนี่ย 10,000 รูดไปเราจ่ายขั้นต่ำ500สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือณจุดตรงนี้นะ เราจะต้องเสียค่าธรรมเนียมและดอกเบี้ย เอาค่าธรรมเนียมก่อนเขาเรียกว่าค่าใช้วงเงินเขาจะเอาเงิน 10,000 บาทที่เรารูดไปเนี่ยเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยตอนนี้ก็ประมาณ 16% แล้วคูณด้วยระยะเวลาตั้งแต่วันที่รูดไปจนถึงวันที่เก็บเงินตรงนี้ นี่คือเรียกค่าใช้วงเงิน
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิยืมไป10,000ก็คืนไป500 แล้วอะทำไมไม่ใช่
500แล้วนี่อา
9,500 ล่ะ
ค่ะทำไมไม่หักลบ
ค่าใช้วงเงิน
อืม
วงเงินที่ใช้คือ 10,000 เพราะฉะนั้นด้านหน้าก่อนก็คือเอา
ค่ะ
10,000 คูณ 16% คูณด้วยกี่วันตรงนี้ล่ะอาจจะ30วันถูกไหมแล้วหารด้วย
อืม ค่ะ
365นะนี่คือก้อนแรกก่อน จากนั้นก้อนนี้เหลือเป็นเงินคงค้าง 9,500 เขาจะเอา 9,500 คูณ
อืม
16% แล้วก็คูณเงินไปจนถึงวันที่เรียกเก็บอีก พอนึกออกไหม
นึกออก
อันนี้คือคิดจากอันนี้คือฝั่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นมันมีเงิน2ขาที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
นะแล้วเอาจริงๆไอ้ค่าใช้วงเงินเนี่ยมากกว่าดอกเบี้ยด้วยซ้ำ
ใช่
นะมันก็เหมือนกับเบิ้ลน่ะดังนั้นถ้าเกิดบอกว่าเรารูดบัตรเครดิตแล้วเราจ่ายเต็มไอ้ที่การคำนวณเมื่อกี้ไม่มีภาพนี้เกิดขึ้นมาเลย
อืม ไม่การคิดเลย
เราก็จะใช้บัตรถูกไหมคุมเงินได้ไม่เป็นปัญหา
ค่ะ
ได้แต้มเอามาแลกซื้อของอย่างพี่นี่เอาแต้มมาซื้อรองเท้าวิ่งประจำทุกปี
อา
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราไม่จ่ายนี่เมื่อกี้ยอดเดียวนะ
ค่ะ
เกิดในเดือนนั้นเกิดรูด
มีหลายๆใบอีกหลายยอดอีกอืม
มือถือ 40,000 รูดอะไรกระเป๋าอีก 30,000 เวลาเขาคิดเขาก็จะเอา
ค่ะ
40,000 มาคิดว่าเอาใช้ไปกี่วัน 30,000 ใช้มากี่วัน ด้านหลังรวมกัน2อัน 40,000 30,000 เป็น 70,000 คืนไป
70,000
1,000 เดียวสมมติเงี้ย ก็เหลืออีก 69,000 ก็จะคิดดอกเบี้ยอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ อาก็จะ
พอนึกภาพออกไหม
ใช่ ซึ่งน้ำอะอยากให้แบบว่าคิดในประเด็นนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะก็คือประมาณว่าสมมุติว่าวันเนี้ยเรามานั่งคิดพี่หนุ่มบัตรเวลาเราลงทุนน่ะมีการลงทุนไหนไหมที่ให้ผลตอบแทนประมาณ16%
16แบบชัวร์ๆเลยนะโอ้โหไม่มีอ่ะ
ใช่ ไม่มีนะแปลว่าโอ้โฮบัตรเครดิตเนี่ยคือได้กำไรไปเยอะมากนะถ้าเราแบบเสียวินัยในเรื่องของการเงิน่
ไม่มี ใชๆๆคือเขาบัตรเครดิตไม่ได้มีความผิดบาปอะไรเขาเป็นเครื่องมือทางด้านการเงินตัวหนึ่งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นพี่จะเปรียบเทียบเสมอพวกบัตรเครดิตก็เหมือนไฟเหมือนมีดนะเราใช้ไฟกับมีดให้มันเป็นประโยชน์กับชีวิตได้คนบริหารบัตรเครดิตดีก็ชีวิตดี
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมบริหารไม่ดีปุ๊บโอ้มันมีภาระหนี้ลองนึกภาพว่า เราต้องเอาเงินมาจ่ายดอกเบี้ยและค่าใช้วงเงินเมื่อกี้ 16% เนี่ย นะจ่ายไปอย่างเงี้ยถ้าเงินก้อนนั้นถูกเปลี่ยนไปเราไม่มีหนี้ตรงนี้แล้วเอาไปเก็บออมได้สัก 3-4% มันก็ยังดีกว่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการใช้จึงเป็นเรื่องที่มีความต้องระมัดระวังสูง
ใช่ค่ะ
แต่อันเนี้ยต้องพูดนิดหนึ่งว่าเวลาเราใช้บัตรเครดิตหลายคนเราไม่ได้ใช้แค่ว่า รูดไปก่อนแล้วจ่ายทีหลังอะไรอย่างนี้บางคนเราก็ใช้กับเรื่องของผ่อน 0% ด้วย
0% อืม
ต้องบอกอย่างนี้เวลาเราผ่อน 0% เนี่ยเขาจัดการวงเงินเรายังไงสมมติเราวงเงินเราในบัตรเราสมมติว่า 80,000 บาทแล้วกัน
ค่ะ
80,000 บาท เจอมือถือเครื่องละ 30,000 เราชอบจะผ่อน 0% 10 เดือนก็คือผ่อนเดือนละ 3,000 10 เดือน
ค่ะ
พอรูดปุ๊บ วงเงินจะถูกกันไว้ทันที 30,000 บาทนะแล้วก็จะเหลือแค่วงเงินที่เหลือที่จะใช้ได้
ใช่
และไอ้ตัวเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นเงินผ่อนตัวหนึ่งถูกไหมฮะผ่อนเดือนละ
ค่ะ
3,000 อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งต้องบอกว่า 0% 10 เดือนเนี่ย เอาจริงๆในมุมพี่ก็มีประโยชน์
อืม
นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียดอกเบี้ยแต่มันจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ผ่อนได้ และคนที่ผ่อนไหว ถ้าผ่อนไม่ได้แล้วเผลอไปสะดุดเนี่ยมันจะไม่ใช่ 0% นะ
อืม
เช่นเราบอกว่าอ้าวก็ผ่อนมือถือ 0% วันดีคืนดีเกิดไปจ่ายนัดชำระผิดนัดชำระเงี้ย
ค่ะ
ก็มีดอกเบี้ยปรับอีก
ใช่
18%
แล้วก็จริงๆเนี่ย 0%เนี่ยถือว่าเป็นกับดักที่น่ากลัวมากนะพี่หนุ่มถ้าวันนี้เราพูดเรื่องนี้นะเพราะว่าเราอะมักจะคิดว่าอ๋อเราอะเงินเดือนประมาณเท่านี้เราผ่อน
อืม
0% น่ะมันแค่ประมาณเท่านี้เองคือเราไหว
อืม อืม ครับ
แต่มันกลายเป็นว่าเราอะไปใช้บัตรกับ 0% เยอะในหลายๆรายการ
ผ่อนมือถือ
ผ่อนมือถือ
ผ่อนคอมพิวเตอร์
ผ่อนคอมพิวเตอร์ผ่อนอะไรอีกหลายๆอย่างอา
กระเป๋า แหมผ่อนมือถือก็แค่เดือนละ 2,000 เองผ่อน
ค่ะอา
คอมพิวเตอร์ก็แค่เดือนละ 2,500
ซึ่งตอนที่เราคิดอะตอนที่เราจะบอกว่าเราจะผ่อนมือถืออะคือเราลืมคิดว่าเราอะเพิ่งไปผ่อนคอมพิวเตอร์
อา เออ
หรือไปผ่อนอะไรกันมาไง
ใช่ๆพอมาบวกบวกบวกปุ๊บอุ๊ยเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ ใช่ฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราอะไปถูกคิดในระยะที่มันแคบจนเกินไปเลยไม่ได้ดูในวงเงินรวมอะว่าบางทียอดผ่อนที่มันเป็น
อา อืม
0% อะบางครั้งมันอาจจะทำร้ายกระแสเงินสดของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม
อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง
คุยในเรื่องวิชาการไปแล้ว
ค่ะ
เนาะการใช้หลักการที่ถูกต้องวิธีการคิดดอกเบี้ย
ค่ะ
เรามาคุยกันถึงเรื่องของเทคนิคบ้างดีกว่า
อา
พี่จะถามหน่อย เวลาเรามีต้อง10ใบนะครับสัมภาษณ์ออกอากาศเลยนะครับ เราไปเนี่ยสมมติพี่ไป เจอของพี่อยากได้เนี่ยน้ำเลือกยังไงอะว่าจะเอาใบไหน ซื้ออันเนี้ย
คือต้องอธิบายก่อนเดี๋ยวเขางงว่าทำไมถึงมี10ใบเดี๋ยวต้องชี้แจงก่อน
เออ อ๋อ
<chuckles> เพราะว่าคืออย่างงี้
<chuckles> นางไม่ยอมเลยนะฮะนางยอมที่จะดูไม่ดีไม่ได้
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบ คืออย่างงี้คือบางใบเนี่ยเวลาพี่หนุ่มที่เราไปสมัครอะค่ะบางธนาคารเนี่ยสมมุติเราสมัครใบเดียวแต่เขาอะจะเหมือนให้เราเลือกมาเลย3ใบ
เออ อืม ภายใต้วงเงินเดียวกันเงี้ยเหรอ
ภายใต้วงเงินเดียวกัน
อ๋อแต่ว่ามันก็จะมีกิมมิกของแต่ละบัตรอ๋อ
ฉะนั้น ใช่ฉะนั้นมันเหมือนกับว่าบางทีเราไป1แบงก์เราตั้งใจจะทำใบเดียวแต่เราได้มา3หรือบางที่ก็คือได้มา2
จะว่าโดยบังเอิญ
โดยหรือบาง
จะทำใบเดียวแต่ได้มา 3
ใช่หรือบางใบเนี่ยเราทำแล้วเราได้อัปเกรดมาก็เลยได้อัปเกรดมาอีกใบหนึ่งฉะนั้นโดยเจตนาน้ำอะไม่ได้จะมีถึง10ใบ
อ๋อ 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 <chuckles>
มันโดยได้โดยบังเอิญ
แหม อาโอเค
ประมาณนี้
เออพอทีนี้พอมันมีหลากหลายขนาดนี้แล้วเราเลือกยังไงอะว่า
คือมันจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่หนุ่มวิธีการสังเกตวิธีการง่ายคือเราถามง่ายสุดว่าสมมุติว่าถ้าเราจะใช้ไปที่นี้ไปห้างสรรพสินค้านี้เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่บัตรที่ร่วมรายการเนี่ยจะเป็นของที่ไหน
อืม
น้ำก็จะแยกเลยว่าใบนี้เนี่ยสำหรับขึ้นเครื่องบิน
อ๋อ
เพราะอย่างเช่นใช้ใบนี้เนี่ยน้ำจะได้กินน้ำฟรี
อา
ได้เช็คกระเป๋าก่อนได้โหลดได้เดินอะไรอย่างเงี้ยอัน้นี้ใบนี้สำหรับ
ก่อนโอ
ขึ้นเครื่อง
ขึ้นเครื่องเดินทาง
ใบนี้สำหรับซื้อของในห้าง
อา
ก็จะมีเลยเพราะว่าใบนี้ก็จะได้แต้มเยอะสุดได้ cashback เยอะมาก ใบนี้สำหรับเติมน้ำมันปั๊มนี้
อ๋อ โอ
ทุกอย่างมีเหตุมีผลไหมคะพี่หนุ่ม
้
<chuckles> <chuckles> อะไรอย่างงี้
<laughs> <laughs> ยังไม่ได้ว่าอะไรสักคำเลยถามเป็นความรู้เฉยๆ
<chuckles> มันก็จะมีแบบนี้จริงๆ
ว่าบริหารยังไงมันเยอะ
ใช่
เออ
แล้วก็จะมีใบนี้สำหรับซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อเพราะให้ cashback เยอะสุด
อ๋อ
หรือใบนี้ผูกกับแอปพลิเคชันนี้เราจะได้อะไรเพิ่มเข้ามา
อา เรียกว่าทุกครั้งที่ใช้จ่ายเราก็มาเลือกจัดสรรว่าอะไรที่มันเหมาะได้ผลประโยชน์กลับคืนมา
ใช่
เพราะว่ายังไงเราจ่ายคืนเต็มแหละถูกไหมแล้วไอ้ของแถมของอะไรเงี้ยอะไรได้เยอะสุด
ใช่ คือแม้กระทั่งแบบซื้อประกันอย่างเงี้ยมันก็จะมีบางใบที่ซื้อประกันแล้วได้ใช้ใบนี้เราจะได้เครดิตเงินคืน
อืม เออ
หรือมีโพรโมชันอันนี้เป็นต้น
อา โอเคทีนี้พอไอ้นั่นก็ซื้อด้วยใบนั้นไอ้นี่ก็ซื้อด้วยใบนี้แล้ว
ค่ะ
พอมันมีใบแจ้งอะไรมาอย่างเงี้ยเราจะจัดการกับมันยังไงอะเพราะว่ามันก็คงจะมารอบไม่ตรงกัน
คือ ใช่
น้ำใช้เวลาแบบไหนอะคือทุกๆสัปดาห์ก็จะมารวบรวมทุกๆอะไรเงี้ย
อา
เออ
คือถ้าโดยปกติน้ำอะจะเป็นคนที่แบบเช็กรายการการรูดเนี่ยในทุกใบเลยว่าเออน้ำรูดไปกับอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้ำก็จะทำตารางออกมา
อา เออ อืม
ว่าโอเคเนี่ยหมายถึงว่าเอาง่ายๆสมมุติว่าน้ำมีช่วงน้ำมีวันเงินเดือนออก
เออ
แล้วก็เราก็จะรู้แล้วกลุ่มเราเนี่ยช่วงนี้ต้องจ่ายก่อนเงินเดือนออกกับหลังเงินเดือนออกอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะคอยเช็กเป็นระยะ ว่าโอเคอันนี้เนี่ยเราจ่ายครบ ไหมก็จะมีทำเป็นเหมือนแบบตาราง
อา
Excel ว่าวันเนี้ยคือเป็นวันสรุปยอดน้ำก็จะเข้าไปดูว่าอ๋อวันนี้วันสรุปยอดแล้วยอดเงินที่น้ำต้องจ่ายคือเท่าไร
อืม อาตรวจรายการให้เรียบร้อย
แล้วพอ เราก็จะตรวจรายการให้แบบให้เรียบร้อยหรือว่าบางทีเอ๊ะรายการนี้มันคือรายการอะไรเราก็จะต้อง recheck ตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะมันคือรายการอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรวมยอดที่ต้องจ่ายเนี่ยคือเท่าไรเราก็จะรู้แล้วมันก็เป็นเหมือนค่าใช้จ่ายว่าอ๋อเรารู้แล้วว่าเราต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเท่านี้
อืม เออ เออ
แล้วเราก็จะวางแผนล่วงหน้าแล้วว่าเฮ้ยแล้วในแต่ละบัตร ประมาณเท่าไรก็จะต้องบันทึกนะก็จะบันทึกใน
เออ
Excel
เออแล้วก็แล้วอะไรก็ไปตั้งในระบบตั้งในแอป
เออ ก็จะ คือ
ธนาคารตัดจ่ายหรือว่าเดี๋ยวรอวันนั้นค่อยจ่าย
ของน้ำก็จะเป็นน้ำจะเตือนตัวเองว่าจะต้องจ่ายก่อนล่วงหน้า
อืม
ก็คือโดยสมมุติปกติมันสมมุติต้องจ่ายวันที่15สมมุติคือน้ำจะไม่จ่ายวันที่15เลยคือน้ำจะรู้สึกว่าคือเราก็ไม่ชอบเป็นหนี้อะพี่หนุ่ม
อืม
เราก็รู้สึกว่าโอเคก่อน15คือยังไงแบบจ่ายก่อนตลอดไม่เคยจ่ายตรงวันเลยคือจ่ายล่วงหน้าตลอด
จ่ายล่วงหน้าเพราะว่าเงินที่เรารูดไปเรามีเงินจ่ายเขาอยู่แล้วอืม
ใช่คือจ่ายล่วงหน้าตลอดแล้วก็รู้ไหมว่าบัตรเครดิตเนี่ยมันจ่ายเกินได้นะพี่หนุ่ม
อืม
คือมันจ่ายเกินได้แล้วบางครั้งเนี่ยอย่างเช่นคือเมื่อก่อนนะน้ำบริหารแบบอย่างงี้เลยก็คือน้ำจ่ายเงินล่วงหน้าเข้าไปในบัตร
อืม
แล้วบางทีตอนที่เราใช้วงเงินบัตรเครดิตอะค่ะมันจะใช้วงเงินของเงินที่เราใส่เข้าไปเกิน
อา
แต่เราได้แต้ม
อาโอเค
อา
ก็คือมันจะโชว์ว่ายอดคงค้างติดลบ
อาใช่ก็จะเห็น
อานั่นก็คือเงินส่วนเกินที่เราจ่ายเข้าไป
ใช่เราก็ทำแบบนั้นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เธอซับซ้อนมากนะเนี่ย
เหรอคะแต่น้ำว่ามันง่ายมากนะพี่หนุ่ม <chuckles> ก็คือจ่ายเกิน
เออ เธอเป็นเจ้าแม่การใช้บัตรจริงๆเออๆๆๆเออๆ
คือจ่ายเกินได้นะพี่หนุ่มคือน้ำ บางคนอะเอ๊ะต้องจ่ายพอดีน้ำก็บางทีน้ำก็จ่ายเกินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะยังไงวงนี้เราแบบอาจจะต้องใช้อยู่แล้วหรือเราจำกัดไปเลยว่าอ๋อฉันต้องใช้เท่านี้ฉันให้วงเงินกับตัวเองเท่านี้ก็คือจ่ายไปในบัตรจ่ายเกินได้
อื มๆๆโอ้ อื มๆๆ ครับ
ประมาณนี้แล้วก็มันก็จะมีเวลาที่เราแบบจะไปซื้อของหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่มเราก็อาจจะต้องแบบเช็กในแอปของบัตรนิดหนึ่งเพราะบางแอปเนี่ยมันก็จะมีให้เรา
เออ
search สมมุติพี่หนุ่มอยากไปดูหนังเนี่ยพี่หนุ่มก็ search ชื่อโรงหนังแล้วก็มันก็จะมีว่าอ๋อได้ป๊อปคอร์นฟรีได้ดูหนังฟรีอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะแบบใช้ตรงนี้ได้หรือเป็นแต้มได้เอออะไรอย่างงี้เป็นต้น
โอ้ ต้องไปเรียนคอร์สของน้ำแล้วเนี่ย
ไม่เลยไม่คือแต่น้าต้องบอกก่อนว่าถ้าเรารู้ตัวว่าเราไม่ได้มีวินัยทางการเงินอะการที่เรามีบัตรเครดิตหลายใบอะถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายคือน้ำก็เคยเจอเคสเหมือนกันที่แบบมีบัตรเครดิตเนี่ยตีว่าประมาณแบบ15-16ใบ
สอนเลย อืม อืม
แล้วปรากฏว่าพอคิดว่าตัวเองเนี่ยมีบัตรเครดิตหลายใบปุ๊บใช่ไหมคะแล้วปรากฏว่าแบบจ่ายไม่ทันอะพี่หนุ่มก็เหมือนกับไปกดเงินสดของอีกบัตรหนึ่งอะแล้วมาจ่ายไปกดของอีกใบหนึ่งอะมาจ่ายแล้วมันเลยกลายเป็นว่ามันเป็นเหมือนแบบเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยๆแล้วกลายเป็นว่าคุณมีหนี้เนี่ยที่มันไม่สิ้นสุดแบบเนี้ย
อืม อืม บวมขึ้นเรื่อยๆเนาะ
บวมขึ้นเรื่อยๆแบบเนี้ยคืออันตรายมาก
อืม
ซึ่งการกดเงินสดเนี่ยอัตราที่แบบพี่หนุ่มคิดอัตราดอกเบี้ยค่ะมันแพงกว่าไอ้อัตราที่แบบถูกคิดเรื่อง
ใช่ๆอืมๆอ๋อเออดีนะ
บัตรเครดิตเสียอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวัง ใช่
ครับผม
คือถ้ารู้ว่าไม่มีวินัยอะไม่จำเป็นต้องมีหลายใบแล้วตัด หักใบนั้นทิ้งออกไปเลยไปเลยใช่ประมาณนี้
เออคืนๆเขาไปบ้างเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นอะสรุปสำหรับคนที่อยากจะใช้บัตรเครดิตเนาะถ้าคุณบริหารได้ก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าเกิดบอกว่าเป็นมือใหม่เลยนะเป็นมือใหม่เลยเนี่ยพี่แนะนำว่า
อืม อา
อันแรกก่อนเนาะพี่ว่าเริ่มจากใบหนึ่ง2ใบไม่เกินนี้
คือเริ่มต้นของน้ำอะน้ำมีบัตรเครดิตแค่ใบเดียว
เออ
ใบเดียว
เนาะสิ่งที่ต้องจำไว้เสมอก็คือวงเงินของบัตรเนี่ยอย่างน้อยมันคือ3-5เท่าของรายได้อะ
อืม
ถ้าคุณเผลอไผลใช้ไปจนเต็มนั่นคือเงินเดือนคุณ3เดือน5เดือนนะ
เหมือนคุณเป็นหนี้คนคนหนึ่งไป5ปีอะ
เออคุณจะเอามันออกยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้น่
อา ใช
เอาสัก1-2ใบนะครับสำหรับ่ช่วงเริ่มต้นถ้าบริหารได้ไม่ว่ากัน2ทุกครั้งที่รูดจะรูดใช้จ่ายเนาะผมว่าเช็คหน่อยว่าเรามีความสามารถในการชำระคืนหรือเปล่า
ใช อืม อืม ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะตอนที่ต้องบอกอย่างนี้เพิ่งแก้ปัญหาชีวิตอะไรได้มาใหม่ๆแล้วได้บัตรเครดิตมาเนี่ยพี่เป็นคนแบบนี้เลยนะ รูดบัตรปุ๊บใช่ไหมก็สมมติวันนี้กินอะไรเดียไปกินสุกี้มา 800ก็รูดบัตร
ค่ะ อา
จากนั้นก็จะเดินไปกดเงินใส่ไว้
มาใส่เลยอา
ใส่ไว้ในขวดโหลเลยอะแล้วพอสิ้นเดือนก็เอาไอ้ขวดโหลนั้นอะไปจัดการ
ค่ะ มา ใช่
แต่ยุคใหม่เดี๋ยวนี้มันในแอปพลิเคชันธนาคารเขามีบัญชีแยกเห็นไหม
ก็โอนได้เลย
เนาะ ก็โอนใส่บัญชีนั้นรอไว้ก็ได้เนาะแบบนี้มีบัญชีหลักมีบัญชีย่อยบัญชีแยกรูดไป300
อืม
500นะถ้าสตังค์เรายังไม่เยอะเราก็ใช้วิธีการทำอย่างนี้เพื่อให้มัน track กันไว้ว่าเฮ้ยเงินที่ได้มีอยู่เนี่ยเห็นมีอยู่10,000อย่าไปดีใจนะมันต้องเตรียมไว้จ่ายบัตรอยู่นะอะไรเงี้ย
อืมบางคนมีวิธีการน่ารักมากคล้ายๆพี่หนุ่มแล้วก็คือเหมือนก็คือเอาสลิปที่เรารูดอะที่เขาให้สลิปอะค่ะมา match กับเงิน
อืม
แล้วก็แบบมาใส่เออเหมือนพี่หนุ่มบอกอืม
นะครับก็อาจจะลองดูแบบไหนก็ได้นะครับ
อืม
แล้วอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากก็คืออันที่3ครับพยายามดูเรื่องของวันไหนจะต้องจ่ายอย่างไรนะครับเพราะว่า
ใช่
ถ้าเราจ่ายเลยจ่ายเกินค่าปรับเบาๆครับ 18%
อืมใช่
นะฮะ ถือว่าเอาเรื่องและยังมีค่าติดตามทวงถามอีกมันทำให้ภาระการเงินของเราเนี่ยมันสูงขึ้น
อืม
นะ
หรือถ้าสมมุติมันต้องแบบ late จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติมันก็จะให้อยู่ที่ประมาณแบบ1-3วัน2-3วันคือแล้วแต่ที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่แบบน้ำรู้สึกว่าเออมันก็มีความสำคัญนะก็คือเป็นเรื่องของพวกค่าธรรมเนียม
อืม
อันนี้เราอาจจะต้องพอถ้าสมมุติสำหรับคนที่แบบมีบัตรเครดิตสมมุติมีใบเดียวอะมันรู้อยู่แล้วว่าวงเงินอะเราใช้เต็มที่
ครับ
ยังไงอะวงเงินที่มันไม่ถูกคิดค่าธรรมเนียมมันได้อยู่แล้วแต่สมมุติถ้าเรามีหลายใบเราอาจจะต้องบันทึกไว้หน่อยเหมือนกันว่าเราต้องวงเงินคือเท่านี้เพื่อที่จะต้องไม่เสียค่าธรรมเนียมหรือบางเจ้าเนี่ยก็คือต้องโทรไป
อืม อา
waive
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอาจจะต้องแบบบันทึกไว้
อาก็เรียกว่า
อา
ใช้จ่าย มันแทนเงินสด
ใช
นะเพื่อความปลอดภัยภาระการเงินไม่เกิด
่ อืม
ต้นทุนต่ำนะฮะทั้งหมดคือวิธีการที่เราพูดคุยไป
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
สำคัญที่สุดนะเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกคือมีบางคนเหมือนกันนะก็ได้เจอเหมือนกันก็คืออาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะไม่ค่อยชอบอะไรพวกเนี้ยเรื่องบัตรเครดิตอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะว่าลูกว่าไม่ให้ใช้นะซึ่งโดยส่วนตัวพี่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องของการเขาใช้คำนี้ควบคุมปัญหากับตัดปัญหานี่ไม่เหมือนกัน ตัดปัญหาไม่ต้องไปกู้ใครเขาบัตรไม่ต้องมี
ค่ะ
ในอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นเครื่องมือทางด้านการเงินที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเราฝึกแล้วก็หาวิธีการควบคุมและจัดการเนี่ย
อืม
มันมีข้อดีที่มากกว่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เนาะอย่าถึงขั้นแบบอย่าไปมีอย่าไปใช้ให้มันวุ่นวายอะไรเงี้ยนะครับเอาเป็นว่า ให้มันเหมาะสมและใช้ให้ถูกต้องนั่นคือดีที่สุด
ค่ะแล้วก็ขออีกจุดหนึ่งสุดท้ายนะคะพี่หนุ่มใกล้แล้วใกล้
นะครับ วันนี้เธอ
แล้ว
top form มากครับผม
คือน้ำอะแล้วบางทีอะพอเรามีหลายใบใช่ไหมสิ่งหนึ่งที่น้ำสังเกตได้ไหมคะคือเรื่องของ after service หรือเวลาที่แต่ละบัตรเจอวิกฤต
มันคืออะไรอ่ะ
เช่นพี่แบบเคยเจอไหมที่ว่ามันมีรายการผิดปกติ เช่นแบบว่ามีการไปรูดจากต่างประเทศ
อ๋อโอเคโอเค อยู่ดีมีรายการจากต่างประเทศเงี้ยเหรอ
มีรายการไปรูดจากต่างประเทศ
เออ
พี่หนูรู้ไหมว่าบางบัตรเนี่ยเขาจะโทรมา แล้วบอกว่าคุณมีการรูดใช้ของต่างประเทศไหมคือโทรมาเลย
อืม
หรือบางคนก็คือ void รายการนั้นให้อัตโนมัติเลย แล้วก็ให้มาเรายืนยันอีกครั้งหนึ่ง อันเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาเรียกว่ามันเป็นการ
อืม
protection ของแต่ละบัตรที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ
อืม
แล้วก็บางบัตรเนี่ยสมมติเวลาเราเกิดปัญหายกตัวอย่างเช่นสมมติเรารูดไปแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันผิดปกติคือเอาง่ายอย่างไงคือนะอาจจะไม่ได้เล่าโดยรายละเอียดได้ขนาดนั้นนะแต่ความหมายก็คือเราเช่นเราบอกว่าขอให้มีการวอยรายการ
อืม
พี่รู้ไหมบางบัตรเนี่ยมีการติดตามทวงถามแล้วก็มีการวอยแล้วก็โฮบัตรให้เราในขณะที่บางบัตรอ่ะเขาไม่สนใจอะไรเลย
อื
ไม่สนใจเลยอย่างเช่นแบบว่ามีการรูดผิดปกตินั่นน่ะไม่สนใจอะไรเลยอะไรเงี้ยก็มีเช่นเดียวกันอันนี้ไม่ได้พูดไป
ม โอ้ ก็อาจจะได้เป็นเกณฑ์ในการเลือกใช้เนาะเออว่าแหมเวลาให้ฉันใช้นะก็
ใช่ อะไรอย่างเงี้ย
สมัครไม่ยากเลยค่ะเอาบัตรนี้ไปแถมอีกใบหนึ่งโอ้แต่ว่าบ่ริการอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นการ
ใช
protect เรื่องของความปลอดภัย security ต่างๆเนาะ
ความปลอดภัย ของแต่ละบุคคลอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยคิดว่าเวลาที่เราจะเลือกบัตรเครดิตอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องมองให้รอบด้านเรื่องนี้ด้วยเพราะบางทีเหตุการณ์แบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับเรา
อา อืมนะครับแม่
ประมาณนี้นั่นเอง ค่ะ
เจอตัวจริงก็อย่างงี้แหละครับผม
ไม่ละค่ะ <laughs> ไม่หรอกพี่หนุ่มเป็นแบบนี้เลยบางทีแบบอันนี้พูดออกรายการเลยเพราะบางทีคุณพ่อน้ำก็เตือนเหมือนกัน
อ๋
คุณพ่อน้ำก็เตือนประมาณว่าคืออย่างนี้คือคุณพ่อเนี่ยเขารู้สึกว่าโอเคเรารู้ว่าลูกเราเนี่ยก็คือตัวน้ำอ่ะโอเคเรามีวินัยนะเราจ่ายครบได้แต่บางทีพอเรามาอยู่ในจุดตรงเนี้ยมันมีจุดที่แบบคนอื่นเขาเห็นแล้วบางทีบางคนอ่ะเขาอาจจะเอาเราเนี่ยไปทำเป็นตัวอย่างเช่นสมมติอ๋อเนี่ยพี่น้ำมีบัตรเครดิต10ใบงั้นเขาก็มีบัตรเครดิต10ใบบ้างไม่เห็นจะแบบผิดปกติอะไรเลยคือน้ำคิดว่ามันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลแหละ
อ อืม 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 เออพี่ใช้คำพี่ใส่ดอกจันว่าเขาบริหารได้ไง
ก็ต้องมานั่งคิด ก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้แต่แค่มาแชร์ให้ฟัง
เออมันเป็นปัจเจกมันเป็นปัจเจก
ใช่แล้วน้ำก็ไม่ได้พกบัตรเครดิต10ใบในทุกๆวันอันนี้ก็พูดเลยว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้แบบว่าต้องพกเยอะขนาดนั้นแต่ว่าบางใบมันได้โดยบังเอิญจริงๆแล้วก็ใช้ในแต่ละเรื่องประมาณนี้นะคะ
เนาะ อา อืม อืมคือในมุมพี่ว่าเครื่องมือทางการเงินทุกตัวมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันมีประโยชน์อยู่แล้วครับมันมีประโยชน์อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
พยายามใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะอย่าใช้ให้มันเป็นโทษวันนี้เราคุยเรื่องบัตรเครดิตตัวอื่นก็เป็นไหมอะ
ค่ะ
ถูกไหมเรากู้ซื้อบ้านคนซื้อบ้านเกินตัวเกินกำลังเห็นไหมมันก็เป็นเหมือนกันนะคนถ้าเกิดคนซื้อบ้านเขาพอเหมาะพอสมชีวิตเขาก็
อืม
happy มีความสุขเขามีบ้านเป็นของตัวเองถูกไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เรื่องการเงินมันถึงเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะการวิเคราะห์ความพร้อมนะ
คน
การควบคุมพฤติกรรมการใช้จ่ายนะต่างๆก็อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เราใช้เครื่องมือทางด้านการเงินแล้วเป็นประโยชน์กับชีวิตนะครับ
นะคะก็ใช้เรื่องเงินให้เป็นประโยชน์นะคะให้เราเป็นคนที่ควบคุมเงินไม่ใช่ให้เงินเป็นคนควบคุมเรานั่นเองนะคะ
นั่นไงจบสักคมเถอะ
นี่นะคะก็สามารถติดตามรายการดีๆแบบนี้นะคะได้ในทุกช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น
นะฮะทาง YouTube นะครับนะพิมพ์คำว่า The Standard Podcast นะครับก็จะเจอทั้งรายการ Money Case รายการอื่นดีๆเยอะแยะด้วยเลยนะครับเรียกว่าดูไปจันทร์ถึงอาทิตย์มีครบ
ทุกวัน
ดูไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าถ้าจะฟังนะครับก็ใน Apple Podcast Spotify นะครับก็ติดตามฟังกันได้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามทุกรายการของ The Standard Podcast ทาง Spotify, YouTube และทุกที่ที่คุณฟัง podcast ได้แล้ววันนี้ The Standard Podcast. Eye opening for your ears.